อ่าครับ วันนี้เราในช่วงว่างนะครับ เรามา รู้จักกับไมค์นะครับ ที่ผม ใช้ถ่ายทำคลิปวีดีโอนะครับ ถ้าเราองค์ประกอบของเสียงเนี่ย มันมี ความสำคัญมาก เมื่อเราได้ภาพ เคลื่อนไหวแล้วนะครับ เสียงนี่จำเป็นนะครับ ในช่วงแรกที่ผมทดสอบ ในเรื่องของการใช้ ไมค์นะครับ ทั้งไมค์ ไร้สายที่เป็นบลูทูธกับไมค์ใช้สายสองตัวหลังนะครับ ในช่วงแรก ของเราใช้ ไมค์ไร้สายบลูทูธนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่น ห้าจุดสาม ส่วนตัวนี้ เป็นโทรศัพท์รุ่นเก่านะครับ N Infinix Hot ยี่สิบ เอส นะครับ ตัวนี้ จะถ่ายภาพ ใช้วิดีโอกันสั่นไม่ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเอามาใช้ กับเสียงในกรณีที่เราถ่ายไม่ใช่ภาพเคลื่อนไหวครับวิดีโอ ภายในห้องหรือสถานที่ ไม่ได้มีการเคลื่อนไหว การใช้ไมค์ตัวนี้ กรณีที่เราถ่ายคลิปวิดีโอ ที่ หกสิบ frame rate นะครับ สามสิบ frame rate มันก็จะทำให้ ภาพกับเสียงไม่ตรงกันนะครับ วิธีการแก้ไขในกรณีเครื่อง เครื่องนี้ที่มีศักยภาพต่ำนะครับ เมื่อเราถ่ายคลิปวิดีโอที่ สามสิบ นะครับ ให้ลด ลงมาในช่วงของการตัดต่อปรับ frame rate ให้เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระดับที่ F frame rate ที่ ยี่สิบห้า ระดับเสียง ระดับภาพ ของภาพยนตร์นะครับ เพราะนั้นเสียงกับภาพก็จะ ช่วงตัดต่อเสียงกับภาพก็จะตรงกันนะครับ ส่วนกรณีที่ ถ้าเราใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่มีศักยภาพสูง การถ่าย ภาพและเสียงถ้าเป็นบลูทูธ ก็จะไม่ตรงกันนะครับ มันยังยังช้าอยู่เพราะว่า เครื่องโทรศัพท์นี่ ห้าจุดศูนย์ แต่ว่าเครื่องนี้มันมัน ห้าจุดสาม นะครับที่เป็นไมค์ตัวนี้ เพราะนั้น ถ้าเครื่องมีศักยภาพสูงพอนะครับ สามสิบ frame rate ให้เรามาเพิ่มเป็น ห้าสิบ frame rate นะครับ เพราะนั้นเวลาตัดต่อ ก็จะช่วยทำให้ เสียงและภาพ ตรงกันนะครับ ถ้ามันยุ่งยากในการตัดต่อนะเราก็เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้เหล่านี้นะครับ ถ้าเป็นไมค์ในช่วงเบื้องต้นเนี่ยการถ่ายทำวิดีโอเนี่ย ถ้าจะให้เสียง ที่ดีนะครับมันต้องแยกเสียงภาคกับเสียงสิ่งแวดล้อม ให้ แยกความแตกต่างได้นะครับซึ่งสองตัวหลังที่ใช้ไมค์เนี่ย ก็จะ ตอบสนองในเรื่องของ เสียงสิ่งแวดล้อมได้ดีนะครับรวมทั้ง เสียงพูดได้ด้วยนะครับ ซึ่ง ไมค์ตัวที่สองผมเริ่มนำมาใช้ในเรื่องของการ ถ่ายวิดีโอพร้อมเสียงนี่ครับมาพบว่าเสียงมันตรงกันครับ ซึ่งไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ สาม ดี ครับ สาม ดี นะครับ สาม ดี เป็นของยี่ห้อ นี้เลยนะครับเนี่ย ของเวกนะครับของเวกนะครับยี่ห้อนี้ นะครับมันสะดวกในการซื้อที่ผมซื้อมาจากเซเว่นนะครับ พบว่า ในเรื่องของอัดเสียงภายนอกได้ดี เสียง เสียงพูดก็ได้ดีแต่เมื่อเอาหูฟังนี่มาเป็นหูฟังมอนิเตอร์เนี่ย ก็ยัง ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เมื่อเราได้เสียงได้ภาพ เราเราจะต้อง มาเพิ่มเสียงในการตัดต่อมันก็จะได้มิติทั้ง การพูดที่เสียงเพิ่มขึ้น เสียงซาวสิ่งแวดล้อมข้างนอกก็จะเพิ่มขึ้นนี่คราวนี้เรียกว่าไมค์ สาม ดี นะครับ ส่วนไมค์ สอง ดี ตัวนี้ผมเพิ่งซื้อในระยะหลังนะครับที่เจอปัญหาก็คือลืมเอาไมค์ สาม ดี ตัวนี้มา เรามาเจอไมค์ สอง ดี ตัวนี้ ซึ่งเขาระบุ สเปคคุณสมบัติไว้ว่ามันสามารถแยกเสียงภาค กับเสียง ข้างนอกสิ่งแวดล้อมได้ดีนะครับผมเอามาทดลองใช้ ก็ตอบสนอง ทั้งเสียงพูดและเสียงสิ่งแวดล้อมได้ดีอัดเสียงสิ่งแวดล้อมภายนอกได้ดีทั้ง พอๆกับไมค์ สาม ดี ตัวนี้เลยนะครับ หมายความว่าทั้ง สาม ดี กับ สอง ดี ตัวนี้ มันมันดีทั้งคู่นะครับ แต่เมื่อเอาหูฟังตัวนี้ มาเป็นหูฟังมอนิเตอร์ ในการ อัดฟังเสียงวิดีโอนะบางช่องเนี่ย มันมีมิติ ของเสียง ซึ่งไมค์ตัวนี้ตอบสนองต่อการดูหนังฟังเพลงนะครับแต่ที่โดดเด่นที่สุดเนี่ยถ้าเอามาฟังเพลงนะ เสียงเบสก็จะชัด เสียงคนร้องคนพูดนะชัดเจนหมด นะครับมันมี ความเคลียร์นะครับ ความเคลียร์ใสของเสียงพูด ขณะเดียวกันของไมค์อื่นเนี่ยบางทีเสียงมันไม่เคลียร์มันเป็นเสียงก้องอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่สามารถลดเสียงรบกวนได้ครับ เพราะนั้นก็ เป็นทางเลือกนะครับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการตัดต่อปรับเสียงกับภาพไม่ตรงกันนะครับ เราอาจจะ ไม่ใช้บลูทูธหรือไมค์ไวเลสนะครับเพราะไมค์ ไร้สายเนี่ย บลูทูธกับไวเลสเนี่ยแพงนะครับสเปคจะต้อง ตัว ส่งของไมค์จะต้องเข้ากับโทรศัพท์นะ ทางเลือก ถ้าเราไปซื้อโทรศัพท์แพงๆก็จะมีปัญหานะครับเพราะนั้นทางเลือกเรามาใช้ไมค์ตรงนี้เพราะนั้นการตัดต่อ เสียงและภาพ เมื่อถ่ายมามันจะตรงกันเลยครับไม่ต้องไป ปรับในเรื่องของภาพของเสียงอีกเพียงแต่ว่า ตัดต่อให้เพิ่ม วอลลุ่มของเสียงลงไปนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำ เคล็ดลับเกี่ยวกับ การ ถ่ายทำ คลิป วิดีโอพร้อมเสียงให้มีคุณภาพหรือว่ามีความสมบูรณ์วันนี้ผมมีเรื่องราวที่จะ มา บอกเทคนิค การใช้ หูฟังทั้ง ไร้สายที่เป็นบลูทูธกับ ใช้สาย ในลักษณะต่างๆที่ตอบสนองได้ดี ตัวที่ดีที่สุดนะครับเนี่ย อันนี้มันไม่มีโลโก้ บอกนะครับ แต่ว่า มันเขียนยี่ห้อว่าเป็น ฮาโลอะไรสักอย่างนะครับอยู่ที่ เซเว่นนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับดีที่สุดเลย เป็นหูฟังมอนิเตอร์ได้ อัดเสียงพูดกับเสียงเอฟเฟกต์ภายนอกได้นะครับ ถ่ายทำ vlog ทำกิจกรรม อัดวิดีโอโดยเฉพาะการถ่ายแบบ ภาพวิดีโอภาพเคลื่อนไหวจะได้ทั้งเสียงและภาพ ที่สมบูรณ์แบบครับ วันนี้ผมมีเรื่องราว มาเล่าให้ฟัง ในเพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ